งานช่างประดับมุก งานประณีตศิลป์จากเปลือกหอย นับเป็นงานหัตถศิลป์ทรงคุณค่าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น อันบ่งบอกถึงภูมิปัญญาของครูช่างไทยโบราณ แต่เป็นที่น่าเสียดายครับ ที่นับวันจะหาผู้สืบทอดทางการช่างสาขานี้ได้น้อยลง สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเพื่อมาพบกับบุคคลท่านหนึ่งครับ ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นครูศิลป์ของแผ่นดินประจำปี 2564 ประเภทเครื่องรักงานประดับมุก เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นตามผมมาครับ สวัสดีครับพี่จักริดครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห จังหวะพอดีครับ ผมมาได้เห็นพี่จักริดกำลังนั่งทำงานศิลปะเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่จักรกริศษ์ สุขสวัสดิ์ครับ ซึ่งเป็นครูศิลป์ของแผ่นดินประจำปี 2564 นะครับ และยังได้รับการยกย่องให้เป็นครูภูมิปัญญาไทย สาขาศิลปกรรมประจำปี 2548 จากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาด้วยนะครับ ที่ผมทราบมาคือพี่จักรกริศเป็นคนที่ถนัดในเรื่องงานประดับมุก
ครับ
แต่ตอนนี้กำลังนั่งวาดอะไรอะครับ
ตรงนี้เป็นลายต้นแบบเป็นลายที่เป็นลักษณะเฉพาะของลายช่างมุก
ครับ
ก็คือเขาเรียกว่าลายตัวขาดก็คือมีกลุ่มช่างมุกในเขตภาคกลางด้วยกันเนี่ยเขาก็มาว่าจ้างเขียนลายต้นแบบเพื่อที่จะนำไปเป็นต้นแบบในการ
ครับ ครับ
ประดับตกแต่งบานประตูพระอุโบสถ
แต่ว่านี่เดี๋ยวจะไปใช้กับบานประตู แล้วจะมีการประดับมุกอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ พี่จักรกริศมาเริ่มต้นงานศิลปะยังไงบ้างฮะ
ผมนะมีความสนใจใฝ่รู้ทางด้านงานศิลปะเนี่ยเป็นพิเศษก็คือเราก็พอจบ
ครับ
มัธยมศึกษาปีที่
ครับ
3นะครับก็ไปสมัครเรียนที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาประจำจังหวัดนครปฐมเป็นวิทยาลัยในเขตจังหวัดบ้านเกิดผม
ครับ
ก็คือเราก็ไปเรียนในแผนก คณะวิจิตรศิลป์แผนกศิลปหัตถกรรมคือพอจบทางด้านหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพก็คือปวชก็ไปต่อหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงที่โรงเรียนเพาะช่างเลือกที่จะสอบเข้าไปอยู่ในแผนก ปั้นสากลหรือว่าประติมากรรมสากลความที่เราต้องการที่จะ save cost ก็คือประหยัดงบประมาณในการ
ครับ
ในเป็นต้นทุนในการเรียน ไหนจะมีค่าเดินทางค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้วว่าเป็นวัสดุอุปกรณ์ทางวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนเพาะช่างเนี่ย
อืม ครับ
support ดินเหนียวเอยอะไรเอยแต่
อืม
มันจะมี support เรื่องวัสดุก็ถือว่าเราก็ได้เปรียบแล้ว
อ๋อพี่จักริดเลยเลือกที่ประหยัดเพราะว่าที่บ้านอาจจะไม่พร้อม
ไม่มีความพร้อมเพราะเราเกิดในสถานะครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่พร้อมที่
อืม ครับ
จะส่งให้ลูกหลานเข้าไปเรียน
จริงๆแล้วชอบประติมากรรมไหมครับเลือกเพราะว่าประหยัดแต่เลือกอาจจะไม่ได้เลือกเพราะชอบหรือเปล่าครับ
คือมันกลางๆมันไม่ได้รักอย่างสุดโต่งแต่ว่าพอไปถึงตรงนั้นแล้วมันก็ต้องเรียนให้จบหลักสูตร
ฮะ ครับ ปั้นไปปั้นมายังไงถึงมากลายเป็นงาน ประดับมุกได้ครับ
ช่วงระหว่างที่เราเรียนอ่ะเรารู้แล้วว่าเราศักยภาพหรือฝีมือเราอ่ะเราไม่ได้โดดเด่นในกลุ่มเพื่อนแล้วก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดถูกไหมฮะพอช่วงนั้นเผอิญว่าเป็นช่วงที่
ครับ
ไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่ช่วงเป็นทหารเกณฑ์ก็เข้าไปชมวัดชมวังไปดูงานในพิพิธภัณฑ์ในโบสถ์ในวิหาร
ครับ ครับ
ก็จะมีศิลปะตัวหนึ่งก็คืองานประดับมุกตัวนี้ฮะเราสังเกตว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็จะชอบมันก็เลยเป็นจุดหักเห
ครับ ครับ อืม
ทำให้เราพุ่งสนใจตรงนี้เป็นพิเศษโดยเริ่มเข้าไปถ่ายรูป บ้างไปยืนพิจารณาบ้าง
แล้วตอนนั้นพี่จักริดรู้วิธีการทำไหมครับ
ยังไม่รู้ครับเพิ่นไปรู้จักกลุ่มช่างมุกแถวเขตอำเภอปากเกร็
ครับ ครับ
ดจังหวัดนนทบุรีเขาก็ทำอาชีพงานประดับมุกอยู่แล้วเขาก็รับงานตามวัดกลุ่มงานสังฆภัณฑ์ที่ส่งตามร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปมันก็เลยเกิดการว่าจ้าง
ครับ ครับ อืม
การเขียนลายการผูกลายต้นแบบเพื่อที่จะไปใช้ในงานประดับมุก
ว่าจ้างครั้งนั้นก็คล้ายๆที่ทำอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
ครับ
เทคนิคนี้สุดท้ายเราก็เลยเรียนรู้โดยบังเอิญว่าเราได้เข้าไปคลุกคลีก็ไปเห็น process หรือว่ากระบวนการขั้นตอนการทำงานประดับมุกเช่นการคัดเลือกเปลือกหอยการผูกลายการถมการขัดการตัดการเจียจนกระทั่ง
อื ม ครับ ครับ
ไปติดตั้ง
ครูพักลังจำไปขนาดไหนถึงสามารถเป็นอาชีพได้เลยเนี่ย
ก็คือสมัยนั้นคนที่จะทำอาชีพนี้ค่อนข้างน้อยในวงการมุกนะอย่างเช่นลูกค้าเขาไปรับบานประตูประดับตกแต่งบานประตูโบสถ์
ครับ ครับ
ประตูหน้าต่างโบสถ์เขาจะแนะนำต่อๆกันมาครับประมาณนี้ครับ
อืมก็เป็นลักษณะแบบค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วบอกต่อ
ใช่ครับ
ครับแสดงว่าพี่จักริดก็เริ่มเขาเรียกเริ่มเขียนลายเริ่มเป็นที่รู้จัก
แต่ว่ามันก็มีอยู่จุดหนึ่งซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วนะแต่ว่าค่าตอบแทนในการเขียนลายแต่ละชิ้นเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลเช่น
ครับ อืม
ลาย หน้าต่างประมาณ1.50 เมตร 1.30 เมตรเนี่ยเราได้ค่าตอบแทนแค่
ครับ
1,200 ไม่เกิน
อืม
1,500 มีความรู้สึกว่าเราทำงานครึ่งเดือน
ครับ
แต่ว่าได้ค่าตอบแทนนิดเดียวก็มองหาอะไรที่จะเป็นเอาฝีมือตัวเองก็เลยไปหยุดที่ ศูนย์กาญจนาภิเษกนะครับ วิทยาลัยในวังเป็นสถาบันในพระราชดำริในยุคนั้นตรงนั้นมีเปิดหลักสูตรวิชาช่างประดับมุก
ครับ ครับ
เป็นหลักสูตรพื้นฐานงานช่างประดับมุกก็คือเรียน800 ชั่วโมงเข้าไปเรียนเป็นผู้เรียนก่อนหลังจากนั้นก็ถูกดึงไว้เป็นครูผู้สอนแต่นี้บทใช่ครับ
ครับ เลเวลขึ้นเลยนะครับ
ครับบทบาทก็จะเปลี่ยนช่วงนั้นอ่ะผมไปลงทะเบียนเรียนหลักสูตรระดับปริญญาตรีเป็นหลักสูตรต่อเนื่องที่ทาง
<laughs> ครับ
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็คือสาขา
อืม
ศึกษาศาสตร์เราก็ต้องการที่จบปริญญาตรีคือในระหว่างนั้นคือเราก็เรียนด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็เผอิญว่าปีพ.ศ.
ครับ ครับ ครับ
2548 ก็คือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางเลนก็ส่งชื่อเข้าร่วมคัดสรร
ครับ
เป็นครูภูมิปัญญาไทยได้รับการประกาศเชิดชูเกียรติให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยรุ่น 4 ทางด้านศิลปกรรมวงเล็บช่างประดับมุกนะครับ
โอ้ตอนนั้นรู้สึกไงครับ
โอ้มีความสุขภาคภูมิใจ
ภาครัฐเริ่มมองเห็นเราได้เป็นครูภูมิปัญญาไทยใช่ไหมครับเดินต่อยังไงครับ
ครับ คือระหว่างตรงนั้นนะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่ามากปีพ.ศ. 2550 ได้นะครับก็ได้มีโอกาสพานักศึกษาช่างมุก
ครับ
ในแผนกที่ผมเป็นครูผู้สอนอยู่เนี่ยเผอิญปีนั้นเป็นปีแห่งความโศกเศร้าของพระสงฆ์นิกรชาวไทยก็คือเป็นปีแห่งการสูญเสียของสมเด็จพระพี่นาง
อืม ครับ
นะครับก็คือท่านเสด็จสวรรคตผมก็พานักศึกษา ใช้ทักษะ
ครับ
ที่เรามีและก็นักศึกษาของเราที่มีเนี่ยในการใช้โครงเลื่อยการฉลุก็
ครับ
เป็นจิตอาสาเข้าไปฉลุ ไม้จันทร์เพื่อที่ส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่ของสำนักช่างศิลป์หมู่กรมศิลปากรเนี่ยประกอบเป็นฐานรองพระโกศและพระหีบไม้จันทร์
อืม ฟังดูแล้วพี่ทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับแล้วช่วงนั้นยังสอนอยู่ใช่ไหมครับ
ลาออกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 คือในระหว่างนั้นก็คือก็ลงทะเบียนเรียนนั่นแหละเรียนไม่หยุดคือเผอิญว่าไปสอบ
ครับ
เข้าเรียนหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาของคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาควิชาการศึกษาตลอดชีวิตสาขานี้ก็จะสอนเรื่องของการคนที่
ครับ ครับ
เป็นครูกศน.เป็นนัก จัดกิจกรรมนักฝึกอบรม
ครับโหแล้วระหว่างที่เรียนออกจากงานด้วย ไม่ได้สอนแล้วแล้วมาเรียน
ช่วงนั้นไม่ได้สอนประจำแต่ว่าเผอิญโชคดีตอนนั้นสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรก็คือประกาศสรรหาช่างฉลุมีโครงการที่จะบูรณะบานประตูหอพระมณเฑียรทำใหม่เพื่อทดแทนของเก่าและของเก่าเนี่ยบูรณะซ่อมแซม
ครับ
เท่าที่ได้แล้วก็นำไปเก็บ ไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครตรงเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าวังนาคก็ได้ร่วมงานโครงการนั้นก็สอบผ่านแล้วก็โครงการนี้จะใช้เวลาประมาณตั้งแต่ปี 2551 ถึง 54
แล้วจบจากโปรเจกต์ที่เราทำ4 ปีที่ว่าครับหลังจากนั้นทำอะไรครับ
ช่วงหลังเนี่ยโซเชียลเริ่มมาแล้ว
ครับ
เรามี Facebook เรามี สื่อโซเชียลต่างๆเราก็มีโอกาสที่จะเผยแพร่องค์ความรู้เราผ่านสื่อเหล่านั้นใช้วิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านสื่อ
ครับ อืม
และอีกในหนึ่งก็คือกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยก็สนจริงๆเขาก็
อืม
โทรเข้ามาติดต่อแล้วก็มาเรียนรู้ที่บ้าน
ครับ พูดถึงเรื่องของงานประดับมุกตอนนี้เห็นแต่แบบ
ใช่ครับ
อยากเห็นงานจริงๆอะครับว่าจากแบบไปอยู่บนงานไม้จริงๆที่มีการประดับมุกมันจะสวยงามขนาดไหน
ครับ
ขอไปดูสักหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีครับ
อ่า
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 70 ปี
โหนี่เหมือนเป็นห้องผลิตงานศิลปะของพี่เลยใช่ไหมครับ <laughs> นี่ที่ทำเองหมดเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
แต่ละชิ้นนี่มันยากง่ายยังไงฮะอย่างเนี้ยฮะ
มันเป็นงานคัดลอกคือต้นแบบเนี่ยเป็นต้นแบบมาจากบานประตูพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วนะครับเราคัดลอกลายมาแล้วเสร็จแล้วเราก็เจียเปลือกหอยมุกไฟแล้วเสร็จแล้วก็ฉลุแล้วก็เรียงใส่กระดาษสาตรงนี้ไว้มันค่อนข้างที่จะละเอียดปราณีตซับซ้อนทีละตัวทีละตัวประกอบขึ้นไปเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ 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 ประดับมุกมันไม่จำเป็นต้องอย่างเข้าใจบางทีต้องประดับบนเนื้อไม้บนกระดาษบนอะไรก็ถือว่าประดับมุกป่ะฮะ
ใช่ครับ วัสดุหรือว่าชิ้นงานที่สามารถจะทำงานประดับมุกหรือว่าเอาเปลือกหอยไปประดับตกแต่งได้ก็จะมีไม้หวาย
ครับ อืม
โลหะแต่ที่นิยมในกลุ่มของช่างไทยแนวอนุรักษ์ก็คือประดับลงบนไม้แล้วก็หวายหมายถึงว่าการหวายที่ใช้
อืม อืม ครับ
หวายต้นเนี่ยเอามาจากสารเอามาขดขึ้นรูป
ครับ ครับ
เป็นสิ่งของเครื่องใช้ในศาสนพิธีหรือว่าในพระสำนักงานประดับมุกหรือว่าตรงนี้เขาจะขึ้นแสงเมื่อถูก
อืม ครับ
ยังไงถมแทนที่ช่องว่างช่องไฟตรงนี้ด้วยสีดำสีดำตัวนี้คือเป็นวัสดุจากธรรมชาติที่ได้จากการเผาใบตองกล้วย
อืม ครับ
ผสมกับยางรักที่เป็นต้นไม้ยืนต้นที่ขึ้นอยู่ในเขตภูเขาเขตทางภาคเหนือครับ
ครับ ครับอืมแสดงว่างานแต่ละชิ้นที่แกะต้องมีความ พอดีหมดเลยฮะเพื่อไม่ให้นูนตะปุ่มตะป่ำดูแล้วไม่ได้ง่ายฮะอยากเห็นนะสักหน่อยฮะว่าทำยังไงเป็นยังไงกว่าจะมาเสร็จได้นะฮะ
ใช่ครับ ก็ ไปครับเราไปชมกัน คืออันดับแรกนะจากสารขดขึ้นรูปกุ่นหวายกุ่นหวายในที่นี้ก็จะเป็นตะลุ่มโตกเตียบ
อืม ครับ
พานแว่นฟ้าตัวอย่างอย่างนี้นะครับก็คือขดมาจากหวายเป็นเส้นเส้นอย่างนี้ขดแล้วก็สานขึ้นไปแล้วเราก็นำไปทาด้วยยางรักสีดำๆนี้คือยางรัก
อืม ครับ อืม ครับ
ทาเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ลักษณะเหมือนว่าเราถนอมหรือว่ารักษาผิวของหวาย
รักที่ผมจำได้ว่ามันเหนียวเหนียวเวลาลงรักทีนานไหมครับกว่าจะแห้ง
ครับ เขาจะแห้งในอุณหภูมิที่เหมาะสมอย่างเงี้ยร้อนชื้นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทำงานยางรักก็คืออาจจะเป็นช่วง
ครับ
ปลายฝนต้นหนาวเสร็จแล้ว ก็จะนำไปสู่ของเรื่องของการผูกลายเมื่อผูกลายได้แล้วเราก็นำลายที่ได้นั้น
ครับ
ไปถ่ายสำเนาเป็น3 ชุด
อืม ครับ
ชุดที่1แปะลงบนเปลือกหอย
อืม
ชุดที่2 เอาไว้สำหรับเรียง
ครับ
ไม่ถึงว่าฉลุแล้วก็เรียง
ได้มาแล้วมาวางเป็นชิ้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 น
ใช่ชุดที่3เอาไว้ซ่อมกรณีที่ลายหักกระเด็นแตกหักเสียหายเพราะว่าการฉลุบางทีก็หักบ้างอะไรบ้างกระเด็นสูญหายบ้างใช้เป็นลายซ่อมเมื่อได้ลายเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปสู่อธิบายในขั้นตอนของการเตรียมเปลือกหอยธรรมชาติของเปลือกหอยเนี่ยแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขาจะมีสีที่แตกต่างกันก็ต้องเรียนรู้แล้วว่าหอยชนิดลายช่อนี้ชิ้นนี้มาจากหอยสายพันธุ์ไหนตัวที่ใช้งานในเชิงอนุรักษ์มีตั้งแต่สมัยอยุธยานะคือหอยตัวนี้เขาเรียกหอยมุกไฟหอยตัวนี้เป็นหอยนำเข้าเป็นหอยทะเลเป็นหอยที่อยู่ในพบในเขตภาคใต้แล้วก็เขตมหาสมุทรอินเดีย
ครับ อืม ครับ ครับ นี่พอขัดแล้วจะเงาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ๋อ
เมื่อขัดได้แล้วอย่างเงี้ยเราก็เอาไปตัดไปขัดไปเจียให้มันมีความหนาพอสมควร หลังจากนั้นแล้วเราก็นำลายที่ได้ลายก็มานำมาประดับตกแต่งลงบนหุ่นก็คือไม่ว่าจะเป็นตะลุ่มโตกเตียบพานแว่นฟ้าหรือว่าในที่นี้คือจานเนี่ยประดับตรงนี้ก็คือประดับตกแต่งแล้วก็ใช้ยางรักเป็นกาวธรรมชาติ
ครับ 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 ครับ
ครับถมทาแล้วถมถมแล้วขัดเนี่ยมากกว่า3ชั้น
โอ้
จนกระทั่งชิ้นงานเสร็จสมบูรณ์ลักษณะอย่างนี้ครับ
โอ้โห กว่าจะมาถึงขั้นนี้ใช้เวลาประมาณ
โอ้นานพอสมควรก็ขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกว่าแต่ละชั้นเนี่ยใช้ประมาณ2เวลาประมาณเกือบ2สัปดาห์ฝ่ายางรักจะแห้งแต่ละขั้นตอนแต่ละชั้นแต่ละชั้น
ครับ ไม่มีงานต่ำกว่าเดือนนะฮะพูดง่ายๆไม่มี
ไม่แต่ละชิ้นถ้าใช้ยางรักเป็นวัสดุถมเนี่ยไม่ต่ำกว่าเดือน
ครับ ไม่มีทางครับ
นะครับ
โหพี่จักริดครับ พูดถึงนี้กว่าจะเดินทางมาถึงขั้นตอนนี้ได้หลายขั้นตอนมากและใช้เวลาเยอะด้วยครับแต่ผมเคยสังเกตงานมันจะมีบางชิ้นจะมีเงาเงาอันนี้ดูยังไม่เงาแสดงว่ายังเหลือขั้นตอนที่ต้องทำอีกไหมครับ
ครับ ครับอันนี้เข้าสู่ขั้นตอนใกล้ๆขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือการเก็บงานการเก็บงานการเช็ครายละเอียดการชักเงา
ครับ
นะครับถ้าเป็นช่างสมัยโบราณเนี่ยเขาก็จะใช้พวกไขมันพืช
ครับ
ไขมันสัตว์ก็คือขัดให้เรียบแล้วก็ขัดปัดเงานะครับแต่ว่าช่างสมัยใหม่เนี่ยเขาอาจจะใช้ตัวอื่นที่เคลือบเงาซึ่งแห้งเร็วแล้วก็
ครับ ครับ
ย่นระยะเวลาในการทำงานทำให้ชิ้นงานสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ได้เร็วยิ่งขึ้นแต่ผมเนี่ยยังคงอนุรักษ์รูปแบบแล้วก็
ครับ
วิธีการใช้น้ำมันที่ได้จากไขมันพืชน้ำมันพืชอะไรเงี้ยก็คือเป็นตัวชักเงานั่นก็เป็นเครื่องยืนยันว่าวัสดุที่มาจากธรรมชาติมันสามารถที่จะ
อืม ครับ ครับ
ยืดอายุหรือว่ามีอายุการใช้งานที่ยืนยาว ตอนนี้เป็นข้อสรุปผมก็เลยหวนมาใช้วิธี เทคนิควิธีแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ดั้งเดิมในการทำงานประดับมุกของผม
ครับ โอ้โหพอลงน้ำมันพืชแล้วจะมีเห็นความเงาของตัวมุกแล้วนะครับแสดงว่าตัวพี่จักริดเองเป็นคนที่เรียนรู้จากการทำงานในแต่ละวันตลอดเลยนะฮะ
ใช่ครับเมื่อเราประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานประดับมุกเชิงอนุรักษ์แล้ว ผมก็ยังใช้ทักษะฝีมือเนี่ยไปต่อยอดไปสู่งานชิ้นสำคัญซึ่งผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากในการรับใช้พระพุทธศาสนา
โอ้โหฟังดูแล้วอยากเห็นนะครับ
ครับ
จะพาไปดูสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โก๊แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลาปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
จริงๆมีทีมงานมีลูกมือด้วยเหรอครับ
มีคุณแดงแจ่มจันทร์ก็เป็นทีมงานที่ช่วยงานกันมานานแล้วตั้งแต่เริ่มการฉลุอันนี้เป็นงานต่อยอดจากที่ตอนช่วงที่ไปเป็นจิตอาสา
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่งานสมเด็จพระพี่นางปี 2551 ยาวมาจนถึงงานออกพระเมรุอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี
ครับ
2560 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ โอ้ครับ
ในพระบรมโกศรัชกาลที่ 9 พอผมเข้าไปเป็นจิตอาสาก็คือได้เทคนิควิธีการฉลุลายซ้อนไม้ประกอบเป็นช่อพอมาอีกช่วงหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
มีโอกาสได้ทำงานรับใช้พุทธศาสนา
ครับ
ก็คือได้มีโอกาสทำงาน ถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ตรงนั้นซึ่งผมก็
ครับ อืมครับ
ออกแบบเป็นพิเศษซึ่งเป็นลายที่เป็นลักษณะเฉพาะเพราะงานหลวงพ่อคูณเนี่ยปรากฏในสื่อสาธารณะ
อืม ครับ
ทางลูกศิษย์ลูกหาทางฝั่งสปป.ลาวก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันก็มีงานของ
ครับ ครับ อืม ครับ
อดีตประธานคณะสงฆ์สูงสุดของสปป.ลาวเขาก็ติดต่อเข้ามาว่าอยากได้ช่อไม้จันทร์ตรงนี้ช่อนี้ถูกออกแบบ
ครับ อืม
แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อใช้ในงานคณะสงฆ์สูงสุดของสปป.ลาวทุกงานก็คือจะเปลี่ยนไป
อืม
คือมีแรงบันดาลใจมาจากพระอริยสงฆ์รูปนั้นก็คือมาจินตนาการโดยใช้ดอกบัวเป็นสื่อ
ครับ อืม ใช้เวลาทำนานไหมครับกว่าจะวิจิตรบรรจงได้ขนาดนี้ฮะ
คือช่อใหญ่เนี่ยใช้เวลาประมาณ3วันส่วนช่อเล็กนั้นก็คือใช้เวลา1วัน
โอ้วิจิตรบรรจงมากเลยครับทีนี้วัสดุเป็นไม้นี่ครับไปหาไม้มาจากที่ไหนได้เนี่ยครับ
เป็นไม้ที่ได้มาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
เมื่อครั้งที่เราเคยฉลุ ช่อไม้จันทร์ส่งไปยัง
อืม
สปป.ลาวผมก็จะเก็บเอาไว้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเกจิพ่อแม่ครูอาจารย์พระกรรมฐานอยู่ที่อยู่ตามจังหวัดหนองคายเขาก็ส่งมาให้ผมเนี่ยฉลุถ
ครับ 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 ครับ
วายงานพระอริยสงฆ์
ครับ
ถวายเป็นสังฆบูชาคือถวายฟรี
ผลงานของพี่จักริดแต่ละชิ้นนี้วิจิตรนะฮะกว่าจะเสร็จได้แต่ละชิ้นแต่ผมสังเกตนะฮะว่า ในทุกชิ้นนะครับ จะมีลวดลายของดอกบัวเพราะอะไรครับมันสื่อความหมายอะไรฮะ
คือดอกบัว เป็นสัญลักษณ์ประจำพุทธศาสนาแสดงถึงความบริสุทธิ์ความนอบน้อมและอีกในหนึ่งก็คือเป็นเหมือนบัวสีเหล่าฝ่าจะผ่านพ้นอุปสรรคโคลนตมฝ่าจะผุดขึ้นมาเปรียบชีวิตผมเนี่ยก็เหมือนว่าเราผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆมามากมายตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาอยู่ในสังคมเกษตรกรรม
ครับ อืม
จนกระทั่งเราก็สนใจใฝ่รู้พยายามที่จะ ผลักดันตัวเอง
ครับ
นำสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวมาปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตัวเราเองนะครับ
โอ้ก็ถือว่าเป็นความสวยงามนะครับผมอยากทราบเหมือนกันครับอย่าง งานประดับมุก
ใช่ครับ
ทุกวันนี้คนยังให้ความสนใจอยู่ไหมครับ
คือคนทั่วไปให้ความสนใจว่างานชิ้นนี้พอเสร็จออกมาแล้วเนี่ยว่ามันโอ้มัน Amazing มันวิจิตรงดงามเหลือเกิน
ครับ
ตอนนี้ว่าพอคนเข้ามาเรียนรู้หรือเขามีความรู้สึกว่ากระบวนการขั้นตอนการทำงานอ่ะมันค่อนข้างที่จะยุ่งยาก
อืม
สลับซับซ้อนมันต้องใช้ความใช้ใจ ใช้ความวิริยะอุตสาหะมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืมโอ้ก็แสดงว่าบุคคลทั่วไปก็ยังให้ความสนใจในเรื่องความสวยงาม
มีครับเรื่อง
แต่คนที่สนใจมาเรียนรู้ก็มีแต่ก็
มีครับแต่ว่าก็มีไม่มาก
พอจะเห็นแววเห็นใครไหมครับที่จะมาสานหรือเดินต่อครับ
หลานหนึ่งคนละที่ผมมองว่าจะอาจจะเป็นเป้าหมายที่ว่าเราอยากจะให้เขามาสานต่อแล้วก็มาสืบทอดองค์ความรู้ตรงนี้เอาไว้
ครับ อุปสรรคตั้งแต่ ตัวเราเริ่มทำในส่วนตรงนี้มาครับพี่จักริดมาเจออุปสรรคคืออะไร
อุปสรรคตั้งแต่เริ่มทำงานมุกก็คือในเรื่องของเราขาดแหล่งเรียนรู้หรือว่าองค์ความรู้ที่ชัดเจนหรือครูที่เป็นคนเนี่ยเราเข้าไปหาความรู้มันไม่ค่อยมีแล้ว
อืม
แหล่งเรียนรู้ที่ดีที่ผมใช้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ก็คืองานเก่าๆ ตามประตูวัดประตูพระอารามหลวงงานในพิพิธภัณฑ์ตรงนั้นถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีแล้วอุปสรรคอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของต้นทุนวัสดุอุปกรณ์จะเหลือน้อยลงไปในธรรมชาติแล้วเช่นเปลือกหอยมุกไฟราคาก็จะสูง
อืม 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 ครับอืม
แล้วอีกอันก็คือตัวยางรักยางรักก็คือเป็นยางไม้ที่ได้จากต้นยางรักใหญ่ที่ขึ้นอยู่ในป่างานประดับมุกเนี่ยลดน้อยลงก็ทำให้ไม่มี
อืม ครับ อืม
คนที่ไปเก็บรวบรวม
ครับ
มาขายก็ทำให้ต้นทุนสูง
อืม ทำงานที่ต้องใช้สมาธิใช้เวลาทุ่มแรงกายแรงใจทั้งออกแบบทั้งทำเองทั้งหมดครับ มีจังหวะที่เรารู้สึกแบบท้อบ้างไหมครับ
ถามว่าท้อมีไหมท้อก็คือท้อเรื่องสังขารอายุเรามากการเจ็บการปวดหลังการอะไรตรงนี้เป็นอุปสรรค
อืม ครับ ครับเวลาที่พี่จักริดรู้สึกเหมือนอารมณ์ที่เราท้อหรือไม่อยากทำอะไรต่อเนี่ยครับคิดอะไรเหรอครับใช้อะไรเป็นจุดยึดเหนี่ยวให้เราก้าวข้ามไปได้ฮะ
จุดที่สำคัญที่สุดคือความที่เรามีใจรักความที่มีความศรัทธามีอุดมการณ์อันมุ่งมั่นเรามี
ครับ
mindset ที่ชัดเจนนะว่าเราจะต้องถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดของงานช่างประดับมุก
ครับ
ให้คงอยู่ คู่กับแผ่นดินไทยต่อไป
ครับ
ณช่วงเวลานี้เราอาจจะมองหาบุคคลที่มาสานต่อสืบทอดองค์ความรู้หรือว่าปณิธานอันนี้แต่เราก็ตัวเราเองเนี่ยผมก็จะไม่หยุด
อืม
เพราะความที่เรายึดมั่นว่าเรารักและศรัทธา ในงานช่างประดับมุกของไทย
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้ จะทำดีดังพ่อตลอดไป จะตั้งใจเหมือนพ่อที่สู้ทน
เครื่องดื่มสมุนไพรอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
วันนี้พี่จักริดทำให้ผมได้รู้ว่าความรักและความศรัทธาในสิ่งที่ทำสามารถเป็นแรงผลักดันให้ก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ครับและนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดังพ่อของแผ่นดิน
มีความศรัทธามีอุดมการณ์อันมุ่งมั่นเราจะต้องถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดของงานช่างประดับมุก
ครับ ครับ
ให้คงอยู่ คู่กับแผ่นดินไทยต่อไป
ครับ
ณช่วงเวลานี้เราอาจจะมองหาบุคคลที่มาสานต่อสืบทอดตัวเราเองเนี่ยผมก็จะไม่หยุด
อืม
เพราะความที่เรายึดมั่นว่าเรารักและศรัทธา ในงานช่างประดับมุกของไทย
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะ